สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ครับก็จะมาสอนวิธีการใช้ gopro studio นะครับ เราก็คลิกที่ไอคอนนี้ครับ gopro studio นะครับ ก็จะเข้ามาเป็นหน้าจอโปรแกรมแบบนี้นะครับ gopro studio ก็ไว้สำหรับการตัดต่อภาพหรือว่าการแปลงไฟล์ที่เราถ่ายภาพวิดีโอเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับ จากกล้อง gopro นะครับ ที่ผมใช้อยู่ก็เป็นของ Hero 3 นะครับ ก็อันนี้ฮะ หน้าตาเหมือนกันแบบนี้นะครับ gopro studio เสร็จแล้วเราก็เริ่มแรกจากการ import new file ตรงนี้ก่อนเลยครับ พอกดเข้ามาปั๊บเนี่ย เราก็ให้เราไปเลือกไฟล์ที่เราเก็บไว้นะครับ ผมเก็บไว้ที่นี่นะครับ ก็ว่าผมจะเริ่มจากไฟล์นี้นะครับ เครื่องช้าสักนิดหนึ่งนะครับ พอ loading เข้ามาเนี่ยจะเข้ามาที่เป็นตัวไฟล์วิดีโอภาพวิดีโอของเรา เดี๋ยวผมลดเสียงนิดนึง เดี๋ยวเสียงจะกวนกัน เนี่ยนะครับ ให้เราเลือกช็อตนะครับที่เราต้องการนะครับ จริงๆมันตัดหัวตัดท้ายได้นะครับ อย่างนี้ภาพอันแรกเนี่ยที่ถ่ายเป็นเห็นภาพผมเนี่ย ก็จะไม่ต้องการ ผมต้องการให้เป็นช็อตที่เห็นด้านหลังน้องสองคนนี้เลยกำลังเดินเข้าร้านนะครับ เราก็ตัดตรงนี้ครับ mark in ครับ ก็คือส่วนอันแรกที่เห็นหน้าผมเนี่ยจะหายไปแล้วนะครับ นะครับ
เป็นร้านแหนมเนืองที่อร่อยมากในฮอยอัน
อันนี้เราเข้ามาแนะนำร้านแหนมเนืองที่ฮอยอันกันนะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมจะตัดตอนจบนะครับ ผมก็ mark out ครับ เสร็จแล้วเราให้กดตัวนี้ฮะ add clip to conversion list นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ ภาพเขาจะขึ้นมาอยู่ตรง conversion list นะครับ เราจะทำหลายๆ คลิปหลายๆ ไฟล์พร้อมๆกัน แล้วก็เข้ามาตรง conversion list แล้วเสร็จแล้วเราจะกด convert all ก็ได้นะครับ อันนี้ผมสาธิตให้ดู 1 คลิปก่อนนะครับ พอเรากด convert all ปั๊บ มันจะ processing ตัวนี้ฮะ เรารอให้เขาครบ 100% ก่อนนะครับ ในระหว่างที่เรารอ processing นี่นะฮะ ผมก็แนะนำงี้ครับ ตรงไฟล์ภาพพวกนี้เราสามารถ change directory ได้นะครับ ว่าเราจะให้เซฟไปที่โฟลเดอร์ไหนนะครับ เรากดตรงนี้ครับ change directory ตรงนี้ครับ ถ้าเวลาคลิปภาพที่มันกลับหัวกลับหาง เราก็คลิกตัวนี้ฮะ rotate ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ complete แล้วนะครับ เรากด proceed to step 2 นะครับ พอเข้ามาหน้านี้ครับเขาจะมี template ให้เลือกนะฮะ ก็คือเขาจะเป็น template สำเร็จรูปก็มีครับ Dubstep Baby นะครับ นี่ครับพวกนี้ครับ ก็ใครอยากจะลองใช้ template ก็ลองดูครับ แต่ถ้าไม่ใช้ผมก็เนี่ยฮะเลือก blank template ไปแล้วก็ create นี่เลยครับ พอ create ปั๊บเนี่ยวิธีทำก็ง่ายๆฮะเราลากไฟล์นี้ลงมาครับ นี่นะครับ สิ่งที่เราจะต้องดูนะครับ ก็คือในส่วนขวามือตรงนี้ครับ ส่วนแรกเนี่ยเราเร่ง speed ของภาพวิดีโอได้นะครับ โดยกดตัวนี้ฮะ110 120 130 มันก็จะเป็นภาพแบบวิ่งเร็วๆเร็วๆนะครับ อันนี้ผม speed เท่าเดิมนะครับ fade in ก็คือให้ภาพค่อยๆ fade เข้ามานะครับ fade out ก็คือให้ภาพ fade ออกไป แล้วก็เฟรมถัดไปก็วิ่งเข้ามานะครับ ส่วน audio controls เนี่ย บางทีเราอัดเสียงเป็นเสียงที่เราเบาไปหน่อย เราก็เพิ่ม level ตรงนี้ได้ครับ เพิ่ม decibel เขาได้ครับ Fade in Fade out ก็ลักษณะคล้ายๆกันครับ ในเรื่องของ audio controls นะครับ อันนี้ในเรื่องของ white balance พวกนี้ก็คือการตกแต่งสีครับ เราอยากจะได้สีเข้มข้นอะไรยังไงก็ปรับแต่งได้เลยครับ ถ้าอยากธรรมชาติเดิมๆของกล้องเขาก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาครับ ถัดมาฮะก็คือในส่วนของ image controls นะครับ ก็คือเป็นการปรับแต่งภาพเหมือนกันครับ ก็คือ exposure เนี่ย exposure นี่ก็คือเพิ่มแสงฮะ เพิ่มแสงบริเวณด้านหน้า contrast ก็ให้มันขัดแย้งกัน ก็จะเกิดเงาเกิดอะไรขึ้นมานะครับ พวกนี้ก็ลองปรับเล่นดูได้นะครับ อันนี้ก็คือเพิ่มความเข้มสีเหมือนกันนะครับ ส่วนพวกนี้ก็คือจะมีฮะว่าเราสามารถไอ้ framing controls คือเราสามารถซูมเข้าซูมออกอย่างนี้ได้ฮะ เห็นนะครับ อันนี้แล้วแต่เราเลือกเลยครับครับ horizontal ก็คือนี่ฮะ ให้เขาเลื่อนทางซ้ายหรือทางขวานะครับ vertical ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเงี้ยนะครับ rotation ก็นี่ฮะ จะพลิกกลับมุมภาพยังไงก็เลือกจากตรงนี้นะครับ ลองเลือกดูนะครับ ถ้าไม่เอาก็กลับไปที่ค่า default ครับ กด default ครับ ปุ๊บ ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิมครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเขาก็มีตัวนี้ฮะ เป็นตัว preset ให้นะครับ ก็คือว่ามันจะคล้ายๆฟิลเตอร์ฮะ อย่างเงี้ยครับ ถ้าเรากดเลือกอันใดอันหนึ่งปั๊บเนี่ยฮะ เป็น 1970เห็นนะครับ ภาพก็จะดูแบบเก่าๆหน่อย old school หน่อยนะครับ หรือเราไม่เลือกอะไรเนี่ยฮะเขาก็มีให้เลือกหลายอย่าง Hot Day นะครับ ก็มี Day for Night Candy Color นะครับ มี Sepia มีอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่เลือกอะไรก็กลับไปที่ None ครับ สมมติอันนี้ผมเลือกเป็น 1970 ฮะ ให้มันดูเป็นสีเซียเปียนิดๆนะฮะ เป็น ตามสไตล์ฮานอยหน่อย โบราณโบราณหน่อยนะครับ โอเค พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ สามารถที่จะคลิก ตัว Export ได้เลยนะครับ แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าเรามีหลายๆไฟล์จะเอามาประกอบกันนะครับ ก็กลับมาที่นี่ก่อนก็ได้ครับ View and Trim นี่นะครับ ปึ๊บ อ๋อ อันนี้เห็นภาพผมมากไม่ดีฮะ ลบก่อน ปึ๊บ ผมเลือกไฟล์ถัดมาฮะ เราก็เหมือนเดิมครับ ใช้วิธีการ mark in mark out ดูว่าเราจะใช้ช่วงไหนนะครับ
นี่เป็นร้านแหนมเนืองที่อร่อยมากในฮอยอันเลย ใช่ใช่พี่ไซเขาบอกมา
มาครั้งแรกนะคะ
มาครั้งแรก
อันนี้เป็นเมนู
นะครับ <coughs> ในส่วนนี้นี่ผมเอาหมดนะฮะ ก็
อ๋อ บาเลเวล บาเลเวล ร้านบาเลเวล
โอเค ผมตัดตรงนี้ออก ผมก็ add clip to conversion list เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใช้ convert ตัวนี้เหมือนเดิมครับ รอ processing ตรงนี้ครับ อันนี้ถ้าเป็นหลายๆคลิปครับ พอเราได้คลิปที่เราต้องการแล้วเราก็ลากนี้มาครับ จะกี่คลิปก็ลากมาได้เลยนะครับ นี่ครับ เครื่องช้านิดนึงนะครับ ถ้าเป็นช่วงระหว่างรอยต่อของคลิปนะฮะ เราอยากให้เป็นภาพที่เป็นลักษณะการเฟดกัน แล้วก็กดตรงเครื่องหมายบวกนี้นะครับ สังเกตภาพจะเป็นลักษณะนี้ครับ เดี๋ยวผมลดวอลลุ่มเสียงนิดนึง
นี่เป็นร้านแหนมเนืองที่อร่อยมากใน
ถ้าเรารีวิวคลิปทุกคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดนี่ครับ Export ครับ แล้วก็เลือกเป็น YouTube นี่ก็ได้นะครับ เพราะเราจะเอาโหลดขึ้น YouTube แล้วก็ กด Export ได้เลยครับ ไปเลือกครับว่าเราจะเซฟไฟล์ไว้ที่ไหนนะครับ แล้วเราเลือกเซฟไฟล์ที่โฟลเดอร์นี้นะครับ ก็ตั้งชื่อไฟล์ครับ เสร็จแล้วก็รอเขา exporting นี่ครับ พอครบ 100% ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลองไปทำดูครับสำหรับวิธีการใช้ gopro studio นะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ